สวัสดีครับ คลิปนี้จะแนะนำวิธีติดตั้งระบบปฏิบัติการ Android ลงในคอมพิวเตอร์นะครับ ขั้นตอนติดตั้งไม่ยาก สามารถทำตามได้เลย สิ่งที่ต้องเตรียม 1. แฟลชไดรฟ์ 2. ไฟล์ติดตั้ง Android หรือว่าไฟล์ระบบปฏิบัติการนะครับ 3. โปรแกรมสำหรับนำไฟล์ Android ลงในแฟลชไดรฟ์ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ พิมพ์เข้าไป primeos.in ก็คือเราจะเข้าเว็บไปโหลดไฟล์ Android ไฟล์ติดตั้ง Android ออกมา พอพิมพ์เสร็จกด Enter เราก็จะเข้ามาหน้าเว็บนี้ จากนั้นให้เราไปที่ดาวน์โหลด ช่องแรก Device เลือกไปที่ x86 ช่องที่ 2 เลือกตัวแรก สำหรับช่องที่ 3 เลือกเป็น .iso เราจะโหลดไฟล์แบบ ISO มา แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยครับ รอสักครู่นะครับ ตรงนี้จะขึ้นมาตรงฝั่งซ้าย ไฟล์ก็จะประมาณ 1 กิกนะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปโหลดโปรแกรมสำหรับที่จะนำไฟล์ที่เราโหลดเมื่อกี้ลงไปในแฟลชไดรฟ์นะครับ ชื่อโปรแกรม Rufus พิมพ์ตามผมนะ RUFUS แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดออกมา กดตัวแรกเลยครับ เข้ามาหน้าเว็บก็เลื่อนลงมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็กดไปที่ตัวแรกเลย ตรงนี้โฆษณากดปิดไปนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดไฟล์มาให้เรา หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จให้เรากดติดตั้งได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครโหลดตามผมตัวนี้นะครับ มันเป็นโปรแกรม Portable นะครับ ไม่ต้องติดตั้งนะครับ เราแค่ดับเบิลคลิกมันก็จะขึ้นเปิดขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องติดตั้งนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์ที่เราจะใช้เข้าไปก่อนนะครับ แฟลชไดรฟ์ที่เราเตรียมไว้เสียบเข้าไปก่อน จากนั้นค่อยไปดับเบิลคลิกโปรแกรม Rufus ขึ้นมานะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าโหลดเก็บไว้ไหนก็พิมพ์ในช่องค้นหาได้เลยนะครับ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมา หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แถวบนสุดนะครับ มันจะเป็นแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบเข้าไป แล้วก็ตรงนี้ช่องที่2เนี่ย ให้เรากดตรงข้างหลังนะ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ Android ที่เราไปโหลดมาเมื่อกี้ ไฟล์ Android OS นะครับ ไอตัว ที่เราไปโหลดมาครั้งแรกนะครับ ของผมก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ใครโหลดมาไว้ตรงไหนก็ไป เอามานะครับ หลังจากนั้นตรงนี้มันจะขึ้นว่า MBR กับ GPT ถ้า BIOS ใครที่เป็นรุ่นใหม่หน่อยก็ใช้ GPT ส่วนมากจะเป็น GPT หมดแล้วนะครับ รุ่นใหม่ๆสำหรับ ของใครที่เป็นรุ่นเก่าใช้ MBR นะครับสำหรับของผมเป็น GPT แล้วผมก็จะเลือกที่ GPT พอกดเลือกเสร็จนะครับ ตรงช่องนี้เป็นช่องเปลี่ยนชื่อนะครับ เราเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ส่วน2อันข้างล่างนี้คือไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แล้วกด Start ได้เลย แล้วกดโอเค แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราโอเคหนึ่งรอบมันจะบอกว่าข้อมูลในแฟลชไดรฟ์จะหายหมดนะครับ มันจะ format หมด ถ้าเรายินยอมแล้วก็กดตกลงกด แล้วก็รอจนมันขึ้น 100% นะครับ รอจนมันเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณแล้วแต่คอมนะครับ สัก 4-5 นาทีประมาณนี้นะ ไม่น่าจะเกินนี้ พอเสร็จนะครับ ก็กดปิดไปเลย หลังจากนั้นให้เรา นำแฟลชไดรฟ์ที่เราได้มาเนี่ยไปเสียบเข้ากับคอมที่เราจะติดตั้ง นี่นะครับ เสียบเข้าไป พอเสียบแฟลชไดรฟ์ที่เราทำเสร็จแล้วก็กดเปิดคอม แล้วก็ไปกด บูตนะครับ เลือกบูตที่แฟลชไดรฟ์ บูตก็จะอยู่ประมาณ F8 F9 นะครับ แล้วแต่คอมของใครนะครับ อันนี้เลื่อนลงมาตรงแฟลชไดรฟ์เรานะครับ แล้วก็กด Enter เข้าไป ตรงนี้ให้เลื่อนลงมาตรง Pi OS 2.1.3 นะครับ ตรง Install นะครับ จากนั้นก็ให้กด Enter ไปหนึ่งทีนะครับ ต่อจากนี้ก็จะมีแค่ yes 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 โอเคโอเคนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกไดรฟ์เราจะลงไดรฟ์ไหน ก็ใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เลื่อนลงมาว่าจะเอาแฟลชไดรฟ์ว่าจะเอาไดรฟ์ไหนตอนนี้ผมจะลงไดรฟ์ Android ที่ผมทำไว้ ตรงนี้กดโอเคไปเลย โอเคนี่กดที่ Enter นะครับ ให้เรากด Enter ตรงนี้ก็ Yes Enter เลือก Yes นะครับ ก็ Enter ต่อไป ก็รอสักครู่ กด Enter อีกทีนะครับ Yes นะครับ ตรงนี้ให้กด Enter ข้ามไปเลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะ ใส่ให้มันเยอะกว่าเดิมก็ได้นะครับ แต่ค่าที่มันให้มาก็ใช้ได้นะครับ กด Enter ไปเลย หน้านี้ให้ใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดนะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลือกไปที่ Run PiOS แล้วกด Enter หนึ่งที ขั้นตอนนี้เราสามารถถอดแฟลชไดรฟ์ออกได้เลยนะครับ พอ restart กลับขึ้นมามันก็จะ run ของมันไปเองนะครับ อันนี้เรา นั่งรอไปก่อน เข้ามาหน้าตรงนี้กดที่ Process นะครับ ตรงสี่เหลี่ยมข้างล่าง ตรงนี้เราใส่ชื่อนะครับ ชื่ออะไรก็ได้พิมพ์เข้าไปนะครับ ข้างล่างก็ตั้งเป็นเอเชียแบงคอก ตั้งเสร็จก็กด Process ตรงฝั่งขวาด้านล่างนะ ตรงนี้ก็กด Accept ไป ก็จะเข้าสู่หน้าตา Android เหมือนกับแท็บเล็ตเหมือนกับมือถือ ครั้งแรกนะครับ ที่เราเปิดขึ้นมา นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็สามารถเข้าไปที่ตรงนี้Google Play นะครับ แล้วก็มาลงชื่อเข้าใช้เหมือนโทรศัพท์ทั่วๆไปเลย พอลงชื่อเข้าใช้ใส่เมลใส่อะไรเสร็จก็ดาวน์โหลด แอปได้ทุกอย่างเหมือนกับมือถือนะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ